สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายเล็ก at YouTube นะคะ วันนี้ยายเล็กจะตำแตงป้าค่ะเพื่อนๆ มาดูตำแตงกับยายเล็กนะแล้วรอทานด้วยกันด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาตำ อุ้ย <laughs> หกนะ นะ อ่ะ ยายเล็กใส่ทุกอย่างลงไปแล้วค่ะหอมเลย ส่องให้เพื่อนๆดูหน่อยหนู มาเนี่ย หอมเลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ พอแล้วเดี๋ยวยายเล็กชิมก่อน ชิมก่อนยายเล็กชิมก่อน ใส่ปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ ปลาร้าอีกนิดนึงก่อน ไม่นัว บ่นัว ต้องนัวปลาร้าเพื่อนๆถึงจะแซ่บ หอมบักนาวหน่อยเพื่อนๆเอ้ย มาเด้อค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน พอแล้วค่ะเพื่อนๆ พอแล้ว นี่ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวยายเล็กจะเทใส่จาน น่าทานไหมคะเพื่อนๆ สีสันดีนะคะ รสชาติก็ดีค่ะ ไม่ดีแต่สีสัน เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มาทานวันนี้อาหารเยอะแยะเลยตำแตงผัดกะเพรา ผัดพริก ผัดขิงแล้วก็ ไข่ต้มยางมะตูมค่ะ ข้าวก็มีทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มาทานด้วยกัน เอาน้องๆมา มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ตำแตงค่ะตำแตง ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ
ก็ยังเห็นตัว
ไข่ต้มนี่เอาจัก ให้น้ำร้อนแล้วเอาจัก6 นาทีพอดีเด้อแต่ว่าเราต้องนับจากน้ำร้อน ถ้าน้ำบ่ร้อนประมาณ10 นาที
ไม่ใช่ตัวเยสองหน่วย
เอามีอีกบ่อุ้ยที่นี่มันเหมือนก่อน ให้มือว่านมันกระสูงแม่มันใหม่อะนะ
ไอ้นี่มันใส่ชุดแดงกับงาม
ใช่ ไป อุ้งมาลูก ตำบักแตงลูกนะ
มาไว
นะ
ไวหาไว
เอาลูกเอาไปเลยคนละถุงละถุง มันไข่ใหม่มันก็เลย แต่ว่ากระสูงอยู่เด้
เพื่อจะไปร้านมันลงโปรแกรมไห้บ่
เอาใส่บ่ได้บอก
บ่สิเปลี่ยนเป็นภาษาไทย มันเป็นวินโดว์สูงขึ้นมามันอ่านยากเลยยาย
แต่ว่า มันต้องลงใหม่นะ
อืม
ไปถาม
อืม
ต้องใช้ค่ะ
อืม
ผ่านแม่มันบ่ได้มัน เออเดี๋ยวไปใหม่ได้เบื่อมองบริษัท
นั่นล่ะเอื้อยว่าพอเอื้อยไปรับเงินที่เฮียบอยวันอาทิตย์อยู่แล้วแต่มันเปิดบ่บุล่ะ แต่บ่เปิดมื้อหลังก็จังสิเข้าไปนะ เพราะว่าเรามาทำมางุ้มมาง่าหลาย
หน่อยหนัก
อืมมาแปลอยู่
มันบ่ถนัดไง
กูบอกว่าในมือไหนกูลืมเบิ่ง ขอเป็นภาษาไทย
อืม
แม่น บ่เป็นหยังไปร้านนั่นเลย
นั่นล่ะ โอ้มันสูงมันเร็วมันจวดจ้าดก็จริงแต่ว่า
โอ้มันสูงบ่มันเลยเฮ็ดยากบ่เนาะ
เขาต้องมาแปลให้ได้ว่า
ทำไมก็เฮ็ดบ่เป็น มันบ่ถนัดน่ะนะอ้อย
อันนี้ลูกเล่นมันเยอะ และเครื่องมันเร็ว บาดนี้ เราต้องมาแปลภาษาอังกฤษไง ตรง ตรงไหนตัวหนึ่งตัวหนึ่งวะ
หน้ามันที่ว่ามันเจอเนี่ยมันจะเข้าเขาหนูกับว่า
ปกติ
กับมองหันหน้ามันเสาะนะเราเป็นคนสีแตกกันตื้นไปได้อยู่บ่
อืมแสดงว่ามาทั้งนั้น
อืม
มาค่ะเพื่อนๆอร่อยอร่อยเหมือนเดิมค่ะวัน
แล้วมันคือผ้าปูไปทั้งนั้น
นั่นแหละหนูก็เลยเหลือใจอีหยังมันเป็นอีหยังเป็นปีศาจ
นี้
ไปได้บ่ลูก
อืม
นี่เดี๋ยวเรื่องเข้ามาเลยนะคะ
อืม
เออ บูเลย
แต่ข้ามสะพานนั่นแล้ว ก็คือลงมานะอันนี้เลยอาปูเข็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ใต้ทางที่ข้ามสะพานบ่ สามารถทั้งปูนแต่นั่นคือไปปราสาทอีหลี มันคือผ้าปูไปพุ่นว่ะ
ลัดมาเลยแหละต้องปันช่องหูอย่างอยู่
บอก
บ่หูขับอย่างเดียวหูแต่ว่า นี่แขนหนึ่งกับพี่จังซี่เบิ่งว่าเพราะหลัดบางพูดบ่
เขาในป่าเลย ให้อยู่ตัวเป็นปิกอัพบ่แม่นรถเก๋ง
ก็เลยว่า สามีโทรมา เรื่องคนที่ใช้อยู่เจ้าในป่า ก็อยากหายเพราะว่าอยู่บ่ได้ลูกอยู่จังไง รีบออกมาแล้วกันเนี่ยไม่ต้องถึงบ้านแล้วกินอะไรล่ะตอนเย็นพุ่นเนาะมันมาถามว่ากินหยังกัน คือพอเขาซื้อมาโหลดเลยว่า
ถ้าปูนแตกนั่นคือ ออกมาบ้านนั่นพนงศักดิ์เขามาหมู่บ้าน
เอามาบ้าน
ทางนี้เป็นบ้านไอ้นัดม.1/3
ผมพุ่นละออกมาของบ้านก็ฮอดบ้านมัน
อืม
ออกมา บ้านฮอดบ้านเพิ่นแล้ว ก็บ่บอกทางออกมันไปทางไหนนะก่อน
อืม
เมื่อไปถามว่าเรากูสิเมื่อจังไหนล่ะคือบ่บอกทาง
แสดงว่า มันสิพามา
มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวยายเล็กขอทานข้าวก่อนนะพบกันใหม่นะคะคลิปหน้า
มาหอดเฮือนมันเลย แต่แม่นลงมาผ่าน ลงมาทางให้เอื้อย
ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย